ท่อนท้ายเลยแล้วกันเนาะแม่นะ
นะคะเดี๋ยวร้องไปพร้อมๆกันนะคะ
เทวา
นะคะขอขอบคุณน้องไรอันนะคะ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับบทเพลงหลากหลายบทเพลงเลยที่น้องไรอันนำมามอบให้กับ FC นะคะเดี๋ยวฝากในส่วนของนะคะดอกไม้มาลัยหรือไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเป็นที่ระลึกนะคะและตอนนี้เดี๋ยวให้ถ่ายรูปนะคะ นะแล้วก็ตอนนี้ค่ะงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะนะเดี๋ยวช่วงนี้เป็นขอคั่นเวลานะคะ2 วินาทีค่ะท่านเจ้าของรถนะคะบอใบไม้ออ่างนี่เอ่ยน้องใบไม้ออ่าง6025ค่ะท่านเจ้าของรถนะคะบอ